เย็นมากๆเฟื่องอะคือถ้าความเย็นนี้คือ จะกลัวนะคะ กลัวความเย็น เพราะมันเย็นแล้วมัน จะชานะคะ ชามือชาเท้านะคะเนาะ ข้อหนึ่งด้วยสุขภาพของเราด้วยแหละนะคะ FC หนาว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 จริงๆนะจ๊ะ นี่ โอ้โห พากันทำอะไรนะ โอ้ FC ใส่สูทคลุมผ้าห่มนะ <laughs> โอ้โห หนาวมากใช่ไหม โอ้ยวันนี้อากาศเย็นแค่นี้แต่วันพรุ่งนี้จะลดลงอีกนะอุณหภูมิอ่ะ
ไปน้องโมว่าเขาหรือเปล่า ฮะ
อ๋อเมื่อคืนไปเหรอ เหรอ
ไปไม่ยอมชวนเลยเพิ่งเนี้ยโอ้โหเราแต่งตัวก็ตั้งแต่5 โมง
อ้าวแล้วไปตอนไหน
ไม่รู้
ก็ไปผิดรับพี่รอมแล้วก็ไปเลย
แทนที่จะรับเรามั่งเนาะ
แล้วไปกี่คน ไปกับพี่อนุวัฒน์เหรอ
ครบ 3 ช่องก่อนที่เมื่อก่อนลุงเขาบอกว่าไม่ไปลักหนาว มาคุยที่ศาลาเนาะพอดีลุงเขาผ่านเขาเลยแวะมั้ง
อ่า อ่า
เขาบอกมันหนาว
แล้วได้ไปไหมตกลง
ไม่ไปไหนฮะ แต่งตัวเกอร์ถอนสายบัว
อ้าวแล้วพวกปานไป
ไปดูเขาไอ้ไทยเขาไทยบ้านนอกเขาแล้วเขาไป
ไปที่หลังปรึกษาปานไปก่อนแล้วเขาไปแต่ที่หลังจนลุงไปลุงโทรมาบอกว่า
อ๋อเหรอ
ลุงเข้ามาในไลฟ์สดของแม่บุญถิ่นมั้ง
อืม
บอกให้ไปไปไงไม่มีใครรับไปสักคน ไปทางนี้
ไปก็ไม่เจอใครนะ
ไปยังไงดึกแล้วเมื่อคืนน่ะ
ก็ไป2-3 รอบลุงเขาก็ยังไป เต้น2-3 รอบเขากลับเขาก็เลยกลับไป
ก็ดีอ่ะสนุกไปร่วมกับชาวบ้าน
คนปวดขานะ
ใคร ใครปวดขา <laughs> ปวดแต่อย่างนี้แหละพอได้ยินเสียงเพลงก็ <laughs> หายปวด
หายปวด
<laughs> เป็นธรรมดาแหละรีแลกซ์ <laughs> คุณอนงค่ะทั้งสองแล้วค่ะคุณลักษณ์สวัสดีค่ะเนี่ยนะคะแม่นางรัตนาสวัสดีนะคะก็เป็นอะไรที่ชอบแซวกันนะคะ FC ก็แซวต่อหน้านี่แหละนะคะ หนาวหนาว
โอ้ฝนตก
มันไม่ต้องชุบน้ำเลย
เนาะบีบน้ำอย่างเดียว
น้ำค้างไง
เดี๋ยวคืนนี้จะมานอนไล่ที่นี่แหละ
โอ้โหขนาดนั้น
กางเต็นท์
โอ้โหน้ำค้างน้ำค้างเยอะ น้ำค้างเยอะนะคะ FC อ่ะให้ชมด้านหน้าองค์ปู่นะคะเนาะ นี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ FC ฟังก็จะพาชม นี่ด้านหน้านะคะด้านหน้า สวยไหมคะ FC สวยไหม
เอาตาปานกินหรือเปล่า
คุณแพทสวัสดีค่ะ คุณนารีราชสวัสดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นวางบายสีนะคะ FC
ได้จดอยู่แล้ว
ใช่
FC กดให้รถไทยว่าด้วยนะ
<chuckles> อ้าวไม่ได้ไลฟ์เหรอ
ไล่อยู่
<laughs> FC บอกว่ากดให้
ปานหน่อยได้ไหม
กดให้จนไม่รู้จะกดยังไงแล้ว
ไปกดให้ได้หน่อย
อะไรนะ
ไปกดให้ได้หน่อยไม่ได้ทำคลิปเลย
ทำคลิปเหรอ
ไม่ได้ทำคลิปกดให้ได้เฉยๆพอ5 นาที
นี่ปลาไทยบ้านนะคะ กดให้แล้วเด้อ อ่ะนี่นะคะก็ ปลาไทยบ้านก็ทำงานนะคะ ก็ คืองาน คือช่วงนี้คนเยอะนะคะ คนเยอะทีนี้เวลาเฟื่องมาแล้วมันก็ไม่มีงานแล้วนะคะ FC เพราะว่าแต่ละคนเขาก็ทำไปหมดแล้วจุดที่เราเคยทำ
เดี๋ยวเราให้กบก่อนเขากลับก่อน
นะคะ เวลากกอกเขากลับนั่นแหละ เราถึงมีงานทำนะคะ FC ถ้ากกอกมาเขาก็จะมาช่วยนะคะ
ป้าไทยบ้านก็ทิ้งครัวเลยนะวันเนี้ย
อะไรนะ
แต่ล้างถ้วยล้างจานเก็บกวาด
นี่นะคะ คุณแพทสวัสดีค่ะ
ก็
คุณลักษณ์สวัสดีนะคะ
เช้า
คุณแพทนารีสวัสดีค่ะ คุณปราณีสวัสดีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ FC กี่โมงแล้วเนี่ย เอา FC ดู ดอกไม้สวยๆนะคะ
เนี่ยน้ำค้างแล้วเนี่ยพี่เพื่อน
ใช่น้ำค้างเยอะไง
วันนี้เราคงได้ลำยังไง